คลิปนี้เราอยู่กันในแบบฝึกหัดตรวจสอบความเข้าใจในหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด หนังสือเรียนคณิตศาสตร์ ป ห้า เล่ม หนึ่ง อยู่กันในบทที่ สาม เรื่องของการนำเสนอข้อมูล และแบบฝึกหัดที่เราจะทำการบ้านกันในวันนี้ เป็นแบบฝึกหัดเกี่ยวกับการอ่านกราฟเส้นนะคะ มีวิธีการทำอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยค่ะ โจทย์ให้เราตอบคำถามโดยใช้ข้อมูลจากกราฟเส้นนะคะ ซึ่งกราฟเส้นที่กำหนดให้นั้น เป็นข้อมูลเกี่ยวกับน้ำหนักทารกในช่วงอายุครรภ์ ยี่สิบถึงสี่สิบ สัปดาห์ ข้อมูลในแนวนอนนะคะ จะเป็นข้อมูลที่แสดงถึงอายุครรภ์ในช่วง ยี่สิบถึงสี่สิบ สัปดาห์ และข้อมูลในแนวตั้งจะแสดงถึงน้ำหนักของทารกในช่วงอายุครรภ์ในสัปดาห์ต่างๆนะคะ โดยมีหน่วยเป็นกรัม และเดี๋ยวเรามาตอบคำถามด้านล่างนะคะ ข้อที่หนึ่ง เส้นแสดงจำนวนและเส้นแสดงรายการแสดงข้อมูลอะไร อ่า เมื่อสักครู่เราเพิ่งพูดไปเลยเนาะว่า ถ้าเป็นเส้นที่แสดงจำนวนนั้น จะคือเส้นนี้นะคะ แสดงจำนวน และเส้นที่แสดงรายการก็คือเส้นแนวนี้นะคะ อันนี้แสดงรายการ ซึ่งเส้นที่แสดงจำนวนนั้นจะแสดงถึงน้ำหนักของทารกมีหน่วยเป็นกรัมเนาะ และเส้นที่แสดงรายการคืออายุครรภ์เป็นสัปดาห์นั่นเอง เราก็มาเขียนตอบได้เลยนะคะ เส้นแสดงจำนวน แสดงถึงน้ำหนักเป็นกรัม และอีกหนึ่งเส้นนะคะ ก็คือเส้นแสดงรายการ จะแสดงอายุครรภ์ ข้อที่สอง ถ้าแม่มีอายุครรภ์ สามสิบหก สัปดาห์ น้ำหนักของทารกเป็นเท่าใด โจทย์ถามน้ำหนักในอายุครรภ์สัปดาห์ที่ สามสิบหก นะคะ ก็คือตรงนี้ แล้วเราก็เวลาดู เราก็ดูเส้นให้ตรงนะคะทุกคน ไล่ขึ้นไปจะพบว่าช่วง สามสิบหก สัปดาห์นั้น ทารกจะมีน้ำหนักเป็น สองพันหกร้อยยี่สิบสอง กรัม ข้อที่สาม เมื่อทารกมีน้ำหนัก สองพันหกร้อยยี่สิบสอง กรัม แม่มีอายุครรภ์เท่าใด ข้อสามนี้สามารถดูต่อเนื่องมาจากข้อที่สองได้เลยเนาะ เหมือนถามกลับกันเลยนะคะ น้ำหนัก สองพันหกร้อยยี่สิบสอง ก็มีอายุครรภ์คือ สามสิบหก สัปดาห์นั่นเองนะคะ ตรงนี้ที่เราเพิ่งตอบไปในข้อที่สองเลยเนาะ สามสิบหก สัปดาห์ ข้อที่สี่ ช่วงที่แม่มีอายุครรภ์ สามสิบสองถึงสามสิบหก สัปดาห์ น้ำหนักของทารกเพิ่มขึ้นเท่าใด ถามหาน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นของช่วงสัปดาห์ที่ สามสิบสองถึงสามสิบหก นะคะ ให้เราหาน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นคือช่วงนี้ วิธีการหาเราก็นำน้ำหนักในสัปดาห์ที่ สามสิบหก คือ สองพันหกร้อยยี่สิบสอง ลบกับน้ำหนักของสัปดาห์ที่ สามสิบสอง คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสอง เราก็ลบเลยนะคะ เพื่อหาน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นนั่นเอง ได้เท่ากับ เก้าร้อยยี่สิบ กรัม เราก็มาตอบเลยเนาะ คือ เก้าร้อยยี่สิบ กรัม ต่อมาข้อที่ห้า ช่วงที่แม่มีอายุครรภ์ ยี่สิบถึงสี่สิบ สัปดาห์ น้ำหนักของทารกเพิ่มขึ้นเท่าใด อายุครรภ์ ยี่สิบถึงสี่สิบ ก็คือตั้งแต่เริ่มตรงนี้จนถึงสิ้นสุดตรงนี้นะคะ อ่ะ ขอเปลี่ยนเป็นสีชมพูแล้วกันเนาะ ซึ่งเริ่มต้น ยี่สิบ สัปดาห์ตรงนี้ น้ำหนักมีเพียง สามร้อย กรัมนะคะ และช่วง สี่สิบ สัปดาห์มีน้ำหนักถึง สามพันสี่ร้อยหกสิบสอง โจทย์ถามน้ำหนักที่เพิ่มขึ้น เราก็นำน้ำหนักสัปดาห์ที่ สี่สิบ คือ สามพันสี่ร้อยหกสิบสอง ลบกับ สามร้อย กรัม คือน้ำหนักของ ยี่สิบ สัปดาห์ ลบกันได้เท่ากับ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง กรัม เราก็ตอบตรงนี้เลยนะคะ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง กรัม ข้อที่หก อายุครรภ์ของแม่ช่วงใดที่น้ำหนักของทารกมีการเปลี่ยนแปลงมากที่สุด สังเกตจากอะไร เปลี่ยนแปลงมากที่สุด ข้อนี้มีวิธีคิดอยู่สองวิธีนะคะ เดี๋ยวขอลบตรงนี้ไปก่อนเนาะ จะได้เห็นแบบชัดๆนะคะ วิธีที่หนึ่งคือได้คำตอบชัวร์แน่นอนทุกคนคือให้ทุกคนหาความแตกต่างช่วงนี้นะคะ แต่ละช่วงสัปดาห์เนี่ย ตั้งแต่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ สัปดาห์ห่างเท่าใด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด ห่างเท่าใด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง ห่างเท่าใดเนี่ยค่ะ หาทุกช่วงเลย แล้วช่วงไหนแตกต่างกันมากที่สุดก็ตอบช่วงนั้นได้เลยนะคะว่าน้ำหนักเนี่ยเปลี่ยนแปลงมากที่สุด แต่จากตรงนี้เราสามารถสังเกตถึงความชันของเส้นกราฟได้นะคะ ยิ่งชันมากแสดงว่าน้ำหนักเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงมากเท่านั้น เช่นจะเห็นเลยว่าช่วงสัปดาห์ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ เนี่ย เส้นกราฟเนี่ยชันไม่มากนะคะ เพราะห่างกันเพียงแค่ สามร้อย แต่เริ่มมาอีกก็เริ่มชันแล้วนะคะ ห่างกันประมาณ สี่ร้อยห้า กรัมเนาะ และก็เพิ่มไปเรื่อยๆ อันนี้ห่าง เจ็ดร้อย จะเห็นว่ากราฟยิ่งชันขึ้นเรื่อยๆ และที่ชันมากที่สุดคือช่วงสัปดาห์ที่ สามสิบสองถึงสามสิบหก นี่เลยค่ะ เราจึงสามารถตอบได้เลยว่าสัปดาห์ที่ สามสิบสองถึงสามสิบหก นั้น มีการเปลี่ยนแปลงมากที่สุดเพราะสังเกตจากความชันของเส้นกราฟได้ เราก็มาเขียนตอบเลยนะคะ สัปดาห์ ที่ สามสิบสองถึงสามสิบหก เพราะ สังเกต จากความชัน ของเส้น กราฟ เพราะยิ่งกราฟชันมากเท่าไหร่นะคะ แสดงว่าความแตกต่างของน้ำหนักของเด็กทารกนั้นก็จะมากตามไปด้วยเนาะ ข้อที่เจ็ด ช่วงที่แม่มีอายุครรภ์ ยี่สิบถึงสี่สิบ สัปดาห์ น้ำหนักเฉลี่ยของทารกมีการเปลี่ยนแปลงน้ำหนักเท่าใด ข้อนี้โจทย์ถามหาน้ำหนักเฉลี่ยนะคะ ที่เปลี่ยนแปลงในแต่ละสัปดาห์เนาะ ซึ่งจากข้อที่ห้านะคะ เราทราบมาว่าตั้งแต่ช่วงสัปดาห์ที่ ยี่สิบถึงสี่สิบ เนี่ย น้ำหนักของทารกเพิ่มขึ้น สามพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง ก็คือเปลี่ยนแปลงจาก สามร้อย กรัมตรงนี้ไปเป็น สามพันสี่ร้อยหกสิบสอง กรัม ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงของน้ำหนักทารกก็คือ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง กรัมนะคะ มันเพิ่มขึ้นเนาะ โจทย์ถามหาน้ำหนักเฉลี่ยที่เปลี่ยนแปลง ดังนั้นเราก็นำน้ำหนักที่เปลี่ยนไปคือ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง นะคะ หารด้วยจำนวนสัปดาห์ในช่วงนี้นะ ยี่สิบถึงสี่สิบ สัปดาห์ ก็คือหารด้วย ยี่สิบ นั่นเองนะคะ ก็จะได้คำตอบในข้อนี้มา เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดจุดหนึ่ง เราก็ตอบเลยนะคะว่าเปลี่ยนแปลงไปสัปดาห์ ละ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดจุดหนึ่ง กรัม เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับแบบฝึกหัดตรวจสอบความเข้าใจในหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ในเรื่องการอ่านกราฟเส้น หากใครมีข้อสงสัยตรงไหนสามารถคอมเมนต์สอบถามได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในแบบฝึกหัดหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ